นี่นะเราสองคนบล็อกและลูกก็บล็อกเพราะฉะนั้นพี่เป๊กเนี่ยโดนบล็อกหมดละ
ไม่เหลือใครแล้วเออ
ก็แกเยอะ ถามทำไมไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามค่ะเราต้องทำไปเลยเพราะว่าอะไรไม่ได้
ก็เนี่ย เออ เหรอเพราะเราบล็อกแล้วเขาจะไม่มีไอจีหลุมเลยใช่ไหม
ก็ขนาดลูกยังเข้าใจเลยอะเลียยังแบบ
เออ
เด็ดดีนี่อะไร
ยอมรับว่าแกก็หวงภรรยาแกด้วยเนี่ยส่วนหนึ่งคือแกเป็นคนขี้หวงภรรยามากส่วนหนึ่งแล้วบางทีตัวหนิงเองอย่างสมัยก่อนตอนที่เราไม่ได้แบบจะคู่กันขนาดเนี้ยบางทีเราทำอะไรที่มันแบบ แกก็จะมีอารมณ์แบบเฮ้ยดีเหรออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเคย
ไม่ปกติเขาจะกลัวเราเวลาเราสองคนอยู่ด้วยกันเพราะว่าเราจะมีความแบบ
ใช่
ลิงก์กัน
จับผิด
โอ้
เก่งหรืออะไรอะก่ลัวจะรวมหัวกันแล้วก็ไปไปจับผิดหรือไปตามหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช อะไรอย่างเงี้ย ใช่วันหนึ่งอะหนิงขอมีแฟนใหม่ได้ไหม
อ่า
เออ
แล้วเขาว่าไง
เขาก็แบบค่ะไม่ต้องอยู่ทำไมทำไมต้องมีอยู่เองได้
ก็อยู่ใกล้ตัวพี่ไง
พี่พี่หางานเข้าให้หนู อ้าวจริงปะล่ะอยู่กันหนิงยังไงก็ปลอดภัยเออโหใช่ว่าไม่มีใครมาจีบพี่ย่านะพี่ย่าอย่างนี้คนก็มาชอบเยอะนะ เออใช่ว่าหนิงไม่รู้
หึงหึงเหรอหึง
ก็นิดนึงแหละก็หลังจากคุณสัญชัยหนิงก็ขอแล้วกันนะเออ
คือเหมือน น้องเดียวน้องเดียวช่างภาพพอดีทำงานกับน้องเยอะน้องก็เหมือนแบบ
ช่างภาพ
ชอบทำคอนเทนต์ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรายังไม่เคยมาเจอกันสักทีหนึ่งอะค่ะบวกกับเดี๋ยวเรากำลังจะมีโปรเจกต์ที่เป็นแบบของเราสองคน ออกมาค่ะก็เลยก็เลยเป็นการปู
ปูเรื่องเนอะ
ปูเรื่อง
ใช่ปู story
<laughs> ปู story ค่ะใช
นะคะเออ นั่นแหละ
่
จริงเหรอ
ก็หนิงหนิงเซ็กซี่
หนิงหนิงแต่ว่าพี่ย่าจะเป็นแนวแบบแนวพี่ย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยรวมมันก็โอเคน่ารักดีคือจริงๆก็ต้องบอกว่าทำเป็นของขวัญให้เด็กๆด้วยแหละเพราะว่าเด็กๆบอกว่า
หนิงเซ็กซี่
เรียกร้อง
เรียกร้องเออแล้วก็แบบไม่ได้เห็นในงานที่เป็นซีรีส์พักหนึ่งแล้วซึ่งอันนั้นมันก็คือเป็นโปรเจกต์ก็คือมันเป็นโปรเจกต์เรื่อยๆแหละค่ะเออ
อือหือ
นั่นแหละ
อันนี้ทำเพื่อแบบว่าแฟนๆเรียกร้องป่ะครับหรือว่าก็อยากทำเป็นแบบว่าเสริมให้กับแฟนๆด้วย
คือจริงๆหนิงว่ามันทั้งสองเนอะมันมีงานโปรเจกต์ของเราเองสองคนด้วยหนึ่งงานแล้วก็เป็นงานที่แบบอ่ะเราก็ทำให้แบบ ให้ให้น้องๆยิ้มอ่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เป็นโปรเจกต์ชื่อเรารวมกันอย่างเงี้ยชื่อว่ายานิต้า
เออ
ใช่
หนูจะไม่โดนฆ่าแน่นะพี่
ค่ะ <laughs> ใครจะมาฆ่าล่ะคะ
หนูกลัวกลัว
เออ
โปรเจกต์อะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่หรืออะไรอะไร
ในในส่วนของซีรีส์เนี่ยมันคงสักประมาณเกือบเกือบปลายปลายปีอะนะคะแต่ว่ามันก็ยังคุยคุยกันอยู่แต่ก็มันก็จะมีโปรเจกต์อื่นก็คือเราก็ต้องหาเงินมาทำซีรีส์ก่อนไงอ่านึกออกป่ะคะเออชัดๆเราก็คือแบบอาจจะมีแบบโปรเจกต์ก็มีลูกค้ามีอะไรแต่ว่าเดี๋ยวอันนั้นอะ
อือหือ <laughs> ใช่ค่ะใช่
เร็วๆนี้ค่ะ
อืม
ก็คือพอพอรวมชื่อปุ๊บกลัวเลยเหรอคะ คุณหนิง
หนิงก็กลัวนะคะ
กลัวอะไรคะ
กลัว ก็ตอนตอนแรกแค่ธัญญ่าหนิงมันก็ยังพอโอเคค่ะเอาเนี่ยชื่อมารวมยานีต้าหนูก็แบบแล้วแล้วพี่ย่าเป็นคนคิดพี่ย่าเป็นคนไปเริ่มมาทั้งหมดหนิงก็แบบเอาจริงนะพี่หนิงไม่โดนจริงๆใช่ไหมพี่บางทีหนิงก็กลัวกลัวนะพี่เดี๋ยวนี้จะเดินเข้าออกบ้านพี่หนูก็มองแล้วมองอีกอะไรอย่างเงี้ย
ยานิต้า ก็เข้าบ่อยนี่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
เออ
ก็มันบ่อยจนแบบมาทำละ
เอาเดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มมีอาการเหรอคะ
เริ่มเปลี่ยนไปพฤติกรรม
ไม่รู้หนิงก็เกรงใจไงกลัวเขาก็กลัวก็เกรงใจ
แสดงว่าแอบคิดอะไรจริงๆนะเนี่ยถึงกลัวใช่ไหมหรือว่าแอบคิดจริงๆเลยกลัวถ้าไม่กลัวมันก็ต้องไม่คิด
พี่เองนั่นแหละชอบทำให้หนูคิดนึกออกเปล่าพี่ก็นาเออ
แต่พี่เป๊กน่าจะแซวเล่นเนาะไม่น่าทำอะไรใช่ไหมคะ
ไม่หรอกค่ะ
เขาไม่
ไม่ไม่หรอกค่ะเสียง
เสียงสูงมากค่ะ
เสียงไม่ปกติ
ไม่ไม่
ถามไหมคะมีมีถามไหมคะพี่เป๊กมีถาม
ถามเนาะบ้างเนาะ
พี่
ไม่ถาม
ถามไหม
ย่านี่
ไม่ไม่ถามแกไม่ถามไงแกก็คงแบบคือแกก็มีธุระทำบะหมี่มาเฟียของแกไปไงเราก็ทำยานิต้าของเราไป
แล้วอย่างหนิงนะจับสัมจับสัมผัสได้ไหมว่าเฮ้ยพี่เป๊กแบบว่าไม่เปลี่ยนไปว่ะ
ไม่คือ
เหมือนเดิมเลย
คือกับหนิงอะด้วยความที่หนิงอะก็รักเคารพแกแบบเป็นพี่ชายอยู่แล้วถูกป่ะแต่วันเนี้ยมันมาอยู่ในโหมดแบบเนี้ยคือหนิงก็มีความเกรงใจอะแต่ว่าหนิงก็ไม่รู้ไง <laughs> ไม่รู้แต่ว่าหนิงก็บล็อกพี่เขาไปเรียบร้อยแล้วไม่ให้เขาเห็น
บล็อกเลยเหรอ
ไม่เวลาเวลา
เอาเวลาลงรูปอะไร
เวลาลงรูปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแกก็จะแบบแกก็จะเยอะไงนึกออกป่ะหรอหนิงลงรูปเราก็ถอยหนิงหนิงบล็อกพี่เป๊กยังบล็อกก่อนบล็อกก่อนตอนนี้นะเราสองคนบล็อกแล้วลูกก็บล็อกเพราะฉะนั้นพี่เป๊กเนี่ยโดนบล็อกหมดละ
ไม่เหลือใครแล้ว
แกเยอะ เดี๋ยวแกเห็นแล้วแกก็จะแบบว่า
คือคือความแกหนิงก็ไม่รู้ไงคือแกก็อ่ะแกก็ต้องยอมรับว่าแกก็หวงภรรยาแกด้วยเนี่ยส่วนหนึ่งคือแกเป็นคนขี้หวงภรรยามากส่วนหนึ่งแล้วบางทีตัวหนิงเองอย่างสมัยก่อนตอนที่เราไม่ได้แบบจะคู่กันขนาดนี้บางทีเราทำอะไรที่มันแบบแกก็จะมีอารมณ์แบบเฮ้ยดีเหรออะไรอย่างเงี้ยเออแล้ว
ไม่ปกติเขาจะกลัวเราเวลาเราสองคนอยู่ด้วยกันเพราะว่าเราจะมีความแบบ
ลิงก์กัน
จับผิดเก่งหรืออะไรกลัวจะรวมหัวกันแล้วก็ไปไปจับผิดหรือไปตามหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย
แกกลัวแกเป็นเหยื่อ
หรือเปล่าด้วยก็ไม่รู้แล้วแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะหนิงเคยคุยกับพี่เป๊กว่าพี่เป๊กถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะหนิงขอมีแฟนใหม่ได้ไหมเออ
ใช่
แล้วเขาว่าไง
เขาก็แบบค่ะไม่ต้องอยู่ทำไมทำไมต้องมีอยู่เองได้
ก็อยู่ใกล้ตัวพี่ไง
พี่พี่หางานเข้าให้หนูเออหนิงก็เคยคุยแกเล่นๆแบบมีอยู่วันเคยคุยแกก็แกก็ดุเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแล้วก็เคยมีครั้งหนึ่งว่าเหมือนแต่งตัวแบบโอเคออกงานเราก็จะดูเซ็กซี่นิดนึงแกก็ถามมันดีหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
นั่นแหละก็เลยไม่รู้ว่าเขาหวงในฐานะน้องสาวหรือเขาหวงเมียเขาไง
<laughs> เกี่ยวตรงไหน
เออเกี่ยวไหมไม่รู้สิไม่รู้เหมือนกันก็กลัวแหละ
นี้เธอไปบล็อกเขาไม่เขาไม่รู้สึกว่า เธอมีพิรุษนะ
เอาแล้วเราพูดไปแล้วทำไม
เขาเขาไม่รู้หรอกเขารู้ก็วันนี้แหละ
นั่นแหละหนิงจะเข้าบ้านได้ไม่ปกตินะคะ
ฮะ
เขาได้
เขาได้เรารู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้านหลังเบลเลอร์มันอยู่คนละปีกคนละเราเออมันมีหลายประตูเรารู้ว่าจะเข้าประตูไหนที่จะไม่เจอ
ช่วยกันทำมาหากิน
ช่วยกันทำหากิน
คิดไหมคะว่าภาพที่เราภาพที่เราลงไปเขาถ้าสมมติเขาเห็นเขาจะมี
reaction
ยังไงคำพูดไหนต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะเฮ้ยเล่นอะไรกันวะพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็จะอย่างนี้แหละก็ไม่ได้มาว่าหรืออะไรหรอกค่ะเขาก็จะแค่นั้นแหละ
ไม่ได้เล่น
ถามตรงๆไหมคะว่าแบบแค่ไหนไม่ได้
ไม่
โอ้โหไม่ได้หมดเลย
หมายหมายถึงอะไรคะ
เคยถามพี่เป๊กไหมว่าแบบอย่างภาพที่ถ่ายด้วยกันความแบบ
ถามทำไมไม่ต้องถามไม่ต้องถามค่ะเราต้องทำไปเลยเพราะว่าอะไรไม่ได้
เพราะเราบล็อกแล้วเขาจะไม่มีไอจีหลุมเลยใช่ไหม
ก็ขนาดลูกยังเข้าใจเลยอะเลียยังแบบ เด็ดดีนี่อะไร
ก็คือยังไม่ได้ปลดบล็อกเขา
ไม่ไม่ปลดค่ะปลดทำไม เดี๋ยวแกบ่น
เออเขาเขาร้องเรียน
สมมุติว่าอะถ้ามีแบบงานอะไรที่สมมติถ่ายด้วยกันหรือว่าจะแท็กเขาก็ปลดบล็อกแบบหนึ่ง ปลดบล็อกแป๊บหนึ่งแล้วก็ส่งแล้วก็อ่ะแท็กเขาแล้วก็สักพักก็บล็อกใหม่
เออเลย
เลิศ
เป็น job job แต่ส่วนใหญ่จะบล็อกยาวไม่ส่วนใหญ่จะบล็อกยาวค่ะ
เขาหน่อยไหมแม่เวลาเราบล็อกไอจีแบบเหมือนตอนนั้นเขาพูดในรายการว่าเออน้อยน้องลียาที่แบบลูกสาวบล็อก
ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะเขาอะชอบแบบสมมติว่าเขาไม่มีสติเวลาที่เขาเหมือนอาจจะปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาชอบลืมแล้วก็บางทีตามหาลูกก็มาตามหาใน ไอ จี เราซึ่งแบบลูกกูอยู่ไหนวะแบบแล้วมาถามอะไรอย่างนี้ในนี้อะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เราคุยกันไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยเลยเลยบล็อกเลยเราเราเลยมีเหตุผล
พี่หนิงเคยโดนไหมคะกลางไอจี
อ๋อหนิงเคยโดนตอนตีสองค่ะ
มาแบบไหนคะ
ว่า
ก็ที่หนิงบอกไงแล้วก็เหมือนเป็นรูปคู่กันเนี่ยแหละแล้วก็เขียนว่าทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกออกป่ะแล้วแล้วน่าจะหลานน่ะเป็นคนเห็นแล้วหลานก็ไปบอกพี่ย่าใช่ไหมหลานเป็นคนเห็นหลานไปบอกพี่ย่าแล้วพี่ย่าก็บอกหนิงหนิงก็เลยบอกงั้นหนูบล็อกแล้วกัน
หรือพี่เป๊กเขาแอบคิดจริงแม่
เออ
จริงเกิน
ไม่น่านะไม่แต่อยู่อยู่กับหนิงอะปลอดภัยที่สุดแล้วค่ะอย่าปล่อยให้ไปอยู่กับคนอื่นาวจริงปะล่ะอยู่กับหนิงยังไงก็ปลอดภัยเออโหใช่ว่าไม่มีใครมาจีบพี่ย่านะพี่ย่าอย่างนี้คนก็มาชอบเยอะนะเออใช่ว่าหนิงไม่รู้
อ้
หรอหึง
ก็นิดนึงแหละก็หลังจากคุณสัญชัยหนิงก็ขอแล้วกันนะเออ
แล้วพอรู้ว่าพี่เป๊กเขาแบบมีห่วงห่วงแบบเนี้ยเราเวลามี moment กันเรามีเบรกเบรกบ้างไหม
ก็ไม่ต้องไปทำให้เขาเห็นนี่
แอบทำ
แอบทำ
โอ้ย
นี่แอบเหรอ
ไม่แล้วแล้วแล้วด้วยความโชคดีว่าบ้านเราอยู่ติดกันไงเราก็จะเช็คกันก่อนว่าพี่เป๊กอยู่บ้านหรือเปล่าถ้าพี่เป๊กไม่อยู่บ้านเราก็จะไปทำงานที่บ้านพี่ย่าไปคุยกันที่บ้านพี่ย่าแต่ถ้าพี่เป๊กอยู่พี่ก็มาบ้านหนู ง่ายนิดเดียวมันเราเดินกันถึงอยู่แล้วเลยอ่ะเออ
นี่พี่เป๊กรู้แผนหมดแล้วนะ
จริง พฤติการพฤติการเราแปลก
อยู่ด้วยกันเขา
คิดกันเพื่อทำการใหญ่
เขาจับตามองยิ่งกว่าเดิม
ฮะ สมหวยเขาก็หนึ่งหนึ่งถามตั้งแต่ประโยคแรกอะว่า ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรหรอก
แหมถ้าเป็นไม่ยืนอยู่จนทุกวันนี้หรอก สวีทกันขนาดนี้
ไม่ทำพี่ย่าหรอก
ๆเขาทำหนิง
ไม่ไม่ไม่พี่เป๊กเขามีความรักหลานเขาเยอะไงเขารู้ว่าหนิงต้องดูแลหลานเขาจะไม่ทำอะไรหนิงเด็ดขาดแน่นอนไงอ่ะดูปะล่ะ
แล้วเขาก็รักนิลีนิลินนิลินกับลียาเขาก็สนิทกันใช่ไหมเด็กๆยังเข้าใจเลย
เขาก็รักนิลิน
แล้วพี่เป๊กจะไม่เข้าใจได้ยังไง
ไม่ได้บล็อกพี่เป๊กใช่ไหมคะ
ไม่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 แต่นินินิลินไม่ได้บล็อกแต่นิลินเขาจะเป็นแนวเวลาถ้าเขามีอะไรอ่ะหลาย ๆ เรื่องอ่ะเขาจะเป็นคนฟ้องพี่เป๊กให้พี่เป๊กจัดการแทนเขาในหลาย ๆ เรื่องเหมือนกัน
ฟ้องเรื่องอะไร
ฮะนั่นแหละเออ อ่ามีทีมหนึ่งคนคือนิลินเวลานิลินมีอะไรแล้วขัดหูขัดตาขัดใจนี่ลุงเป๊กจัดการให้หนูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะก็คือสรุปว่าอะไรก็ไม่ไม่สามารถหยุดความจิ้นของคู่เราได้
ก็ก็ทุกคนเขายังชอบอยู่อ่ะ
อ่า
ใช่ป่ะ พี่อย่ามองหน้าดูพี่ย่าอย่ามองตาแบบนี้ทุกคนดูพี่ย่าเวลามองตาดิหนิงต้องคอยหลบเลยอ่ะหน้าแดง
เอาพี่หนิงยังแม่คิดจริงปะเนี่ยแม่ต้องหลบตาพี่ย่า
เขาต้องแอบคิดแน่ต้องแอบคิดแน่ชอบเขินชอบเขิน
เอ้ยอย่าไปเปลี่ยนเรื่อง
ไม่แต่แต่จริงๆพี่เป๊กเขาก็อาจจะรู้สึกดีนะ หมายถึงเราก็ไม่ได้ไปตามเช็คเขาไง เพราะเราก็วันๆก็เนี่ยแหละสวีทอยู่กับหนิง ไม่มีเวลาไปตามเขา เขาก็น่าจะ happy
ใช่ถูกต้องพี่เป๊กต้องขอบคุณหนิงเยอะๆนะคะ
ใช่ไหม
ที่หนิงเอาพี่ย่ามาอยู่ใกล้ๆหนิง เสียงสามดูแลให้อย่างดีค่ะ
เมื่อกี้เห็นบอกว่าโดนหวาแซวว่าเป็นคู่จิ้น
ยูริยูริวัยชรา
เออยูริวัยชรา
บ้านพักบางแค
บ้านเออไม่ใช่เขาพูดว่าเป็นยูริวัยบ้านพักบางแคเออ
เจ็บปวดวัยชราปวด
ก็
เจ็บปวดไหม
มันเจ็บปวดอยู่นะ
ก็เราก็ไม่กล้ามีปัญหากับนักข่าวนะคะเขาก็เขาก็มาเฟียพอสมควรเหมือนกันนะคะ ถ้าเดี๋ยวถ้าเขาไม่ชอบเราขึ้นมาแล้วเขาไม่สนับสนุนเราเราก็ทำมาหากินลำบากไงคะเออ
ก็ถือว่าน้อมรับเหรอครับ
อะไรนะคะ
ถือว่าน้อมรับแบบยอมจำนนน้อมรับอย่างนี้เหรอครับ
แหมอะถ้าพูดคำนี้ดราม่าจะลงป่ะ
ว่า
ว่ายังไง
อ่ะให้ทุกคนไว้ใกล้ๆจะห้าสิบอย่างพวกเราก่อนแล้วถ้ายังดึงได้อย่างพวกเราอะเออ ก็ค่อยว่ากันได้ป่ะอ้าวถูกป่ะล่ะ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเคล็ดลับมาบอกว่าดึงได้จากอะไร
ใช่เดี๋ยวค่อยมีเคล็ดลับมาบอกจริงอ่ะถูกป่ะล่ะเราก็จะต้องพยายามแบบว่าเป็นอะไรนะ
จากสินค้าเข้า
เออใช่ป่ะ
สินค้า
เราก็ต้องพยายามเป็นแบบคือด้วยความเป็นแบบ
เข้า
เราสองคนเป็นผู้หญิงแบบประเภทแบบเจอเรื่องราวอะไรมาเยอะๆใช่ไหมสุดท้ายมันก็ต้องพยายาม เมื่อเรายังต้องทำงานอยู่เราก็หลังบ้านอ่ะเราสองคนชอบอ่านอ่านคอมเมนต์กันแล้วก็จะมีคนชอบเมลมาแบบว่า ดี เอ็ม มาแล้วก็มาปรึกษาปัญหาหัวใจพวกเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามแบบว่าเอ้ยตรงนี้ถ้ามันเป็นพลังหรือเป็นอะไรบางอย่างที่แบบทำให้ผู้หญิงแบบลุกขึ้นมาสตรองได้อะเออมันก็ดีเนอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็คือโอเคเรียกได้
ฮะ
เรียกได้
ยูริวัยบ้านพัก
ไม่เป็นไรใครมีความสุขเรียกยังไงเอาเลยก็ขอแค่รักเราสองคนค่ะ จบปะจบปะเออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทางกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ